สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาวันนี้ครับไปท้ากับ Chonny ครับเราจะเล่นไคลิกี้นะครับแล้วก็เทสพอเป็นนิมเฟียครับ มางานนี้ยับแน่ๆไอ้หลามมา buck up ก่อนเลยครับ ยังไงเคาน์เตอร์โอ้ไม่ถึงครับตีเคาน์เตอร์ <laughs> ปะโถ เอาใหม่เอาใหม่จับอะไรงัดขึ้นโคตรคอมบาท มาเปิดก่อนได้เปรียบโอ้ยมาฮึดมาแล้วเว้ยทุบเข้าไปเต็มหัวตามไงไล่กระแทกตีสโตนเองครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่านะเว้ยเฮ้ยอย่าให้ได้ลุกมาตีนะเว้ย ได้รับรองแน่ว่าแกต้องหน้าหักเอาละเอาทิ้งตัวลงมางัดขึ้นโคตรคอมบาท มาเมื่อกี้ฆ่าใครนะจูใครกันเหรอนิมเฟียก็เพิ่มเรื่องพลังกันมาเคาน์เตอร์กันได้อะไรอะไรทุบเข้าไปเคาน์เตอร์นี่นะ เป็นอะไรไปกาเบียฮะลุกขึ้นไปไหนหมดฮะเคาน์เตอร์ไปครับเรียบร้อยครับ อืมรู้จักไหมคาริเก้ที่แท้จริง อืม มามาต่อที่เกมที่สอง มาจะเอาคืนให้หมดเลย buck up อะไรปาไปไหนตาผัวหรือไง ฮะ อะไรอุ้ยวิ่งเข้าไปตรงเคาน์เตอร์ตัดล่างครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรอุ้ยดากอนลัดครับ คอจอกเข้าไปอืมกันได้ครับอืมโดนตีสวนกลับมาครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรสกิดนิดเดียวเองคันคันแหวนครับเกียร์สองมาไล่กระแทกอะไรเคาน์เตอร์เข้าไปครับแล้วก็คอช็อปซ้ำอีกทีหนึ่งลุกขึ้นมาไอ้หลามอือหือแต่คอช็อปเข้าไปก็ไม่กล้ากาเบียดยังไงยังไง เอาแล้วก็ลัดเหรอตาก็ลัดเอาไปกินได้มีฟูลี่กันได้อะไรทะลวงทะลวงอะไรคอช็อปเข้าไปครับทะลวงกลับมาเหรอจับครับโยนขึ้นโค้ชคอมบัต อืมมา buck up ตามด้วยนิมเฟียก็เพิ่มเลือดพลังกันปาหินแกงปาหินรู้จักปะแกงปาหินโอ้โหโดนครัวเข้ามาแม่งพุ่งเข้ามาอย่างไวเลยเอาเลสแมทเชอร์ลายเร็วไปหน่อยมั้งเร็วไปหน่อยไหมฮะฮะงัดขึ้นไม่โดนครับเตะลงมาอะไรเขาเตอร์สุกไปแล้วก็ไล่กระแทกอะไรเขาเตอร์อีกทีนึงครับแล้วก็คอชอปซ้ำครับเรียบร้อยครับ ดูเหมือนว่าเกมนี้ครับไอ้หลามก็จะเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับเกมนี้ครับไคลิกี้ก็ชนะไปอย่างใสๆครับอืมไม่ใช่ใสศาสตร์ครับใสๆเลยนะใสๆ มา ผมจะเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะเนี่ยถ้าเล่นไคลิกี้และตบกับคนที่ผมรู้จักและหมั่นไส้เนี่ย <laughs> มามาตอนที่เกมที่สองดีกว่าเว้ย อ่ะมาต้องหาใหม่ทีเดียวแม่งกะจะให้เครื่องเราหายร้อนครับมามาต่อที่เกมที่สองดีกว่า Chonny อืม บอกเลยคิดกระบวนท่าไปเรียบร้อยแล้วว่าจะจัดการแกยังไงให้หลาม บอกเลยว่าไคริกี้เป็นตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่ Chonny ไม่ชอบนะครับ <laughs> แล้วผมก็ชอบเล่นไคริกี้กับ Chonny มากเลย เพราะไคริกี้นั้นชอบต่อยหลามนะครับ มา เอาละงั้นเราเปลี่ยนบ้างเป็นเก็กกรูกันบ้างครับ ใช้กบนะครับ มาลองดูมาลองดู มาครับ มาตอนที่รอบที่สองครับ รอบแรกมา Buck Up ก่อน cancel อีอืมมีดักมีดักมีดักกระจับไม่โดนโอ้โดนนักก็ไล่ครับชิบหายครับเป็นแบบคลิปด้วยลบไปก่อนครับครึ่งหลอดครับสำหรับไคริกี้ วิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้ปลาทรายปลาทรายรู้จักเปล่าเป็ดมีก้ามฮะงัดขึ้นโค้ดคอมบาทอืมเป็นอะไรไปครับไอ้หลามเป็นอะไรไปยิงหมัดเข้าไปกันได้แล้วยิงไปอีกทีหนึ่งมีอะไรอะไรโอ้ควงอีกแล้วครับไอ้ท่านี้ใช่ไหมที่จัดการจูคายชนะโอ้ยแซนทูมอืมจะเคาน์เตอร์พอดีครับ โอ้พายุทรายหมุนมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอทิ้งตัวลงมางัดขึ้นโค้ดคอมบาทโอ้มึงกันได้ครับเอ้าปล่อยกาดเอ้าโดนไปดอกสุดท้ายมาเคกูครับอืมเมกากาเบียดเมกากาเบียดมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยปามาเข้ามาดิเข้ามาดิ ไม่เข้ามาเหรอปาซ้ายมาเอาลากมาลากมาเขาอืมเหมือนจะเข้าเหมือนจะเข้ายังไงยังไงอ่ะอ่ะยังไงยังไงเขาเตอจังหวะนี้ละทุบเข้าไปอึ้งกันได้วิกตินี่ครับโผล่มาจับครับจับไม่ได้เอ้ยตีมาอ้าวเซติก็เซติต่อยเข้าไปครับทุบเข้าไปทีหนึ่งมาเอาให้มืนเอาให้มืนจับจับไม่ได้ครับ submission ไม่ได้โอ้ดิกครับ โอ้แต้มนี้ครับก็เป็นของกาเบียครับ อืมเอาใหม่ครับ มา มาตอนที่รอบที่สองกันดีกว่ามา โอ้เอาอีกแล้วจอดับอีกแล้วอืมต้องการตลอดเวลาทิ้งตัวลงมางัดขึ้นโค้ดคอมบาทอืมเน้นเน้นอืมจอดับก็ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรเราได้หรอกนะเว้ยเอ้ยโอ้ยอืมเต็มหน้าเลยยังไงทะลวงเหรอทะลวงทะลวงไปฮะอยู่กลางอากาศไม่ได้นะเว้ยถึงแกจะบินได้เราก็ตามมาต่อยแกได้งัดขึ้นแล้วก็โค้ดคอมบาทอืมมา เป็นอะไรไปฮะปาหินจะบินไปไหนมาลุกขึ้นมาจับครับ submission ไม่ได้ครับอะไรเขาเอ้ย เจ้าก็คลองทะลุมาเนี่ยงัดขึ้นโค้ดคอมบาท อีกดอกหนึ่งเรียบร้อย โอเคตีตื้อไว้ครับหนึ่งเท่า เฮ้ย เป็นอะไรไป ฮะ มา final round ครับรอบนี้ต้องเป็นแต้มของเรา Buck Up ก่อนอะไรยิงหมัดไม่โดนครับมาเคาน์เตอร์ไม่ถึงอืมตีเข้ามา Dragon Claw ครับ ไม่เป็นไรคัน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 เคาน์เตอร์เข้าไปแตกเข้าไปครับแล้วก็ cross chop ซ้ำอีกทีหนึ่ง Buck Up เบงไม้งัดขึ้นอ้าวเอ้ยไม่ทันไม่ทันจับครับ submission พาทัวร์หน่อยหมุน ทุ่มลงไป อืมเน้นเน้นหลังแอนไปซะจับจับไม่ได้เข้าไปครับไม่กล้ากาเบียดยังไงโอ้ยแม่งทะลวงเข้ามาเอ้าโอ้ combo ครับโอ้โห เอาเรดสแมชเชอร์ บ้าจริง ไม่เป็นไร คาริกี้เราแข็งแกร่งอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อน มาแปะครับเกียร์สอง มาพุ่งมาดิพุ่งมาดิต่อยเข้าไปกับชาร์จทุบเข้าไป มาแล้วไล่กระแทกตี Stone Edge ครับบ้าจริงโอ้ combo จนได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังมีนิมเฟียอยู่ มายังไงโอบเข้าไปชาร์จโอบเข้าไปทีนึงเอาแตกแตกแล้วก็ อืมไม่ได้ครับหนึ่งฟูลี่อืมกันได้กันได้ไหลกระแทกไม่โดนครับทุบเข้าไปนั่นละเออเหลือสามสามแล้วไหลกระแทกเข้าไปครับถึงเปล่าไม่ถึงครับเอา Stone Edge แล้ว Stone โอ้โหชิบหายชิบหายชิบหายโอ้โอ้จบการครับ สำหรับรอบนี้ครับกาเบียดครับก็ อืมเอาแต้มไม่ได้ครับ อีกนิดเดียวแท้ๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้ครับแต้มของกาเบียดแล้วก็ คาริกี้ครับหนึ่งเท่าเท่ากันนะครับ เล่นคาริกี้ต้องบิ้วอารมณ์หนักเลยนะครับเนี่ยเล่นกับ Chonny นี่ต้องแบบเอาให้ยับครับเอาให้ร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว มาครับเกมที่สามครับ รู้จักเดี๋ยวจะรู้จักนะครับเป็ดมีกล้ามนะครับปากเป็ด วันนี้ขอโค้ชแบบบ่อยๆก็พอนะครับรู้สึกจะสะใจเหลือเกิน <laughs> อย่างตะเกียเราโค้ชแบบโคตรบ่อยครับเอาจนตายอ่ะ มา รอบนี้ เอ่ออ่ะนิมเฟียแล้วกันไม่ใช่กบละ เอาล่ะมาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับสำหรับรอบนี้ buck up ก่อนครับแล้วก็ทุบเข้าไปตรงๆเนี่ยแหละเป็นคนตรงเป็นคนตรงจับ submission Stone Edge อะไรฮะหมุนทุ่มลงไป เออลุกขึ้นมาไอ้หลามจับจับไม่ทันโอ้ดิกเข้ามาหลบหลบ submission ได้ไหลกระแทกมาอุ้ยต่อยไม่ทันต่อยไม่ทันยังไงเขาเตอร์นี่นะแล้วก็งัดขึ้นงัดขึ้นไม่ได้ไม่ได้จับครับ submission ไม่ได้โอ้โหต้องตีปกติเข้ามาครับแล้วก็ดิกเข้ามาซ้ำอีกทีนึงยังไงกาเบียสกาเบียสพุ่งมาดิอุ้ยเขาถบชิบหายชิบหายอุ้ยกันได้กันได้เออนี่นะมาได้อยู่ได้อยู่มานิมเฟียก็เพิ่มเลือดเพิ่มเหมือนกันแล้วก็ทิ้งตัวลงมางัดขึ้นโอ้ แม่งจะปิดด้วยโค้ดคอมแบทจะดีหน่อยนะเนี่ยแต่แม่งปิดได้แค่งัดขึ้นครับไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ชนะมาได้ครับหนึ่งแต้มโอ้โหแม่งดับอีกแล้วเนี่ยอืมนี่มันตีรัวๆเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจอเราดับเว้ยเพิ่งจะติดเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่ต่อต่อให้ตั้งครึ่งหลอดเลยนะเนี่ย นี่แน่ทุบเข้าไปมางัดขึ้นมา combo กาอากาศแล้วก็งัดขึ้นตามด้วย close combat อืมแน่นๆมา buck up มาแล้ววิ่งเข้าไปแล้ววิกตินี่อ่ะวิกตินี่เหรอไม่สนใจอ้าวเฮ้ยโอ้แม่งลากขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอไปครับเกียร์สองคาริกี้มาแล้วต่อยเข้าไปกับชาร์จทุบเข้าไป ตามด้วยจับ submission ไม่ได้ครับอ้าวพุ่งนี้ก็เสร็จดีครับจับ submission ใหม่หมุน ทุ่มลงไปครับเรียบร้อยครับสำหรับเกมที่สามนะครับก็เป็นของไคลิกี้ครับมาแม่พาทัวร์รอบโลกครับแบบเอ่อระดับพื้นดินนะครับถ้ากลางอากาศต้องเป็นลิซาดอนนะครับตอนนี้ครับสรุปแล้วนะครับไคลิกี้ก็ยังเป็นแชมป์อยู่เหมือนเคยนะครับไม่มีใครสามารถล้มไคลิกี้ได้ แล้วมั้งนะ แต่นี่ก็คือเราสามารถชนะการเบียของ Chonny ไปได้ครับด้วยพลังของไคลิกี้ครับ Close Combat เอาล่ะมาใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ